เอาที่ได้ซื้อมาไว้ใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามีมีแสงทองฟรีแลนซ์จ้า สวัสดีพี่น้องเมื่อสุภุทุกคนนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อไล่นะคะคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวบ่ได้เฮาบ่ได้เห็นบรรยากาศไล่อยู่บ้านแบบนี้โดนแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ก็คือเป็นมื้อแรกนะคะสำหรับการออดิชั่นนักร้องใหม่นะคะ นักร้องสาวประจำทีมงานนะคะ แล้วก็ มีนักร้องหลายท่านมาแล้วนะคะ6 A1 A2 A3 B1 B2 B3 นะคะสองสายนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มาคัดเลือกให้เหลือ สองคนนะคะมื้ออื่นก็สิได้ มื้ออื่นก็เหลือสองคนก็ต้องมาสู้กันสองคน ให้คัดเลือกให้เหลือสายละหนึ่งคนนะคะ เพื่อที่จะไปรอบชิงในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ทุกทีมงานทุกคนเขากำลัง เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวที่จะทำการแสดงนะคะ มื้อนี้เฮาก็ มีอัน ศิลปินนะคะ ในแสงทองฟินแลนด์นะคะขึ้นร่วมด้วยนะคะ ระหว่างที่น้องๆออดิชั่นนะคะ จะมีเพลงเร็วเพลงช้าเพลง
พูดให้เป๊ะนะห้าม
แล้วก็อินดี้เป็นเพลงซ่า
พูดให้ชัดเจนที่สุด
เพลงซ่าแล้วก็เพลงเร็วเพลงเร็วออกหมอลำหรือว่าสไตล์ อินดี้จังซี่นะคะ พี่น้องคะหลากหลายสไตล์นะคะ
ช่องดัง
นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะเดี๋ยวเบื้องบรรยากาศการแต่งหน้าของแต่ละคนนะคะ พี่น้องค่ะ การเตรียมตัวนะคะ
4-5 พัน
อันนี้ก็เป็นน้องB3นะคะB3 น้องทีมแต่งหน้าให้ แล้วก็มีน้องๆแดนเซอร์นะคะ ช่วยกันแต่งนะคะ ให้นักร้องที่มาออดิชั่นนะคะ
พรุ่งนี้แค่ไหนเลย
กินยาเลย
กินยาแล้วก็ไปนอนด้วย คืนนี้นอนคืนนี้นอนด้วย
น้องเต้ย เอ็มน่ะอุ้ยเมลี่สวยมาก แบบว่าอลังมากเลยอ่ะ อุ้ยแทงเจ้าของบ่ได้ปะนี่ แทงตัวเองแล้วแทงตัวเองไม่ได้
แต่อยู่นี่พอดีเลยนี่
ได้หรือเปล่า
เอาหู้น้องไปใส่
ได้ไหมเดี๋ยวพี่ดูให้
ใช่
แต่จะใส่ตัวนี้เลยเป็น
ชึบ
ก็ได้ เพราะว่าอันนี้
แต่เอ๋
สีขาวดี
น้องเกด อันนี้แดนเซอร์ใหม่นะคะ ชื่อน้องฟุกนะมาแทนแม่คิง แม่ยุ้ยสวยมาก
จ้า
เปิดดินเนอร์เลยดินเนอร์ เปิดลายใหญ่เลย
เอาสามหนุ่มสามมุมเห็นอีหยังกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องก๊อฟนะคะ พี่พรกลับมาแล้ว <laughs> ลาออกไปเคลียร์งาน 3-4 มื้อ <laughs> เลยกลับมาคือเก่านะคะ พี่พรเนี่ยขับรถนักดนตรีนะคะ ขับรถตู้นักดนตรีกลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่นมาปรึกษาน้องเออยู่นะคะ อะไร
เรื่องของเรียนลูกไหม
อ๋อ
จะเอาเวียกมาให้ลูกเรียน
แน่ มาเพิ่มเวียกให้เขาติ
เขาพบปะแลกเปลี่ยน น้ำไม่เต็มแก้วต้องใส่เรื่อยๆไปเลย
แม่ครับผม
ถ้าซื้อไปคนเดียวหมดมันก็ไม่มีตังค์ต้องแลกเปลี่ยนไปเรื่อย
อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของน้องเอกับน้องก๊อฟนะคะ แล้วก็เป็นที่นอนด้วยนะคะ <laughs> กินนี่นอนนี่คีนี้เยี่ยวนี่โอ๊ยป้าแมน <laughs> แม่ปอกำลังแต่งหน้าให้บอสอยู่
ๆเยี่ยมไม่เท่าไหร่แต่ห้าเนี่ยอาจจะห้า
<laughs>
แน่นอน ห้าอาจจะห้าเห็นเต้ยแต่ว่า
วันนี้วันเกิดเต้ยลังมันนะ หนักแน่เลย <laughs> หนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มาถึงนี่แน่
เตรียมตัวนะคะ วันนี้นักร้องสาวเราเชียร์ใครเนี่ยก๊อฟเชียร์สายไหนเนี่ย ไม่ใช่เชียร์ใคร <laughs> ฮะแล้วก็เชียร์ทุกคนนะคะเอาใจช่วยทุกคน
เพราะมันเราติ๊กไปหรอ
อยู่ในใจอยู่ในใจ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ นี่เป็นเสื้อผ้านะคะ ที่ใส่มาแล้วเราก็ต้องมาซัก ชุดแดนเซอร์นะคะข้างหลังต่างมันฝนตกค่ะพี่น้องข้างนอกฝนตกนะคะ ก็เลยต้องอยู่ในนี่เอามาตักใต้หลังคานี่นะคะ น้องเอ็มตัวโตนะคะได้ยังกินหนู
อัน ผัดอย่าง ผัดอย่างของผัด
คั่วกิ้งเหรอ อ๋อคั่วกิ้งกับ
แล้วก็หมูยอ
หมูยอทอดแล้วก็มีอะไรอีกคะมีกะทิเนาะ
มีกะทิแล้วก็ผัดหน่อไม้
ผัดหน่อใหม่จ้ะฝีมือแม่หนูเอง
ก็มีก๋วยเตี๋ยว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวกับมีบ่อมือนี่โอ้เลิศนะคะ เรา
หากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
<laughs> เรากินก๋วยเตี๋ยวอีกพี่คือกัน
เตี๋ยว
พี่คนมากินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อาหารการกินก็ไม่ได้ขาดได้คืนนะคะ พี่น้องคะเต็มที่ตลอดนะคะ อันชุดนี้ว่าเป็นอย่างเดียวที่สระไว้คือมันบ่อยท่านในแหง ท่านในแหงก็คือแบบว่าฝนตกแล้วน้องก็หอบเข้ามาเลยสินะค่ะ มันก็จะเปลี่ยนสีหกๆแน่สักหน่อย หลายถึงหลายเติบ ช่างแต่งหน้าของเรานะคะ ทำผม น้องแน็ก
ฉันจะโอนเข้าบัญชีฉัน100จะให้หนึ่ง
แถวนี้ต้องเรียน
นี่นะคะ เราก็สำรวจทีมงานกันทุกคนแล้วนะคะ
ได้ยินข่าวว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะมีอะไรเปิดก่อนนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยว จะพาไป เดี๋ยวมีต้อง เตรียมตัวกินแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ได้ยินข่าวมีตำนานอีกแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าภาพ
อย่าว่าอีเคสิแม่
อันนี้เป็นการเพิ่มพลังนะคะ เป็นการเพิ่มพลังแดนเซอร์สาวสวยของเรา ชุดนี้แบบเปรี้ยวมากนะคะ ไม่ใช่เซ็กซี่ไม่ใช่เปรี้ยวอะไรนะคะ เพราะว่ากลิ่นเปรี้ยว
นักร้องได้ค่ะ
เอา มึงบูลลี่แม่มึงเหรอ
อันนี้ก็สลับกันเต้นนะคะ พี่น้องคะ เซตนี้ลงมาเปลี่ยนชุด
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเปรี้ยวทุกคน
อีกเซตหนึ่งก็อยู่ เปรี้ยวทุกคน
ไม่ได้เปรี้ยวนะ กวนกันเนี่ยมา
กินตัวใช่ไหมคะ
ส้มหมูส้มส้มหมูส้มนี่ล่ะบ่จ้า
ซื้อสมหมูสมว่าซอยนะจ๊ะ
ถามนักร้องได้ค่ะ แต่วันประชุมใส่นักร้องไม่กล้าพูด เพราะว่าเกรงใจแม่แอนเพราะว่าแม่แอนอายุ 50แล้ว
อันเด็ก อ๋อ โอเค
เขาก็เลยเกรงใจ
จ้า ความน่ารักของแดนเซอร์เรานะคะ เขาชมว่าแดนเซอร์เราอะแต่งหน้าสวยทุกคน
บ่มีอย่างนั้นพี่มีบ่ได้เบาอย่างนี้ล่ะแบบ
แบบ ใช่ไหม เนี่ย <laughs> แล้ว
บ่ได้อีหยังเลยได้ล่ะแบบ
ก็ตาหวานทุกคนด้วยนะ
บ่ได้เด้แบบว่าบล็อกตากับบ่ได้ติดอันบ่ได้ท่าหลายไว้นั่น
ใช่ ไม่ได้ท่าหลายเลยมันบอก
แต่ว่าเผอิญสีมันติดเยอะ
โอ
บังเอิญ้สีมันติดกลาย
จ้าปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> สวยค่ะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นไปเต้นแล้วนะคะ รอศิลปิน ขึ้นเพลงนะคะ ค่ะ เสร็จงานแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ ว้ายโป๊เปื่อย
ให้
แม่ ตอนแรกขึ้นไปมันทำไมสวยอยู่อะตอนนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ห่วยไปแล้ว ถือกฝนอยุโตเจ้าของถือกน้ำแร่แช่น้ำนมไหลย้อยสดๆเลย
โอ้ น้ำแร่ในตัวมันไหลออกใช่ไหม
แมนเปียกเบิดหนูเลยเฮ้ยเอ้ย
พิธีกรสาวสวยของเรานะคะ ในค่ำคืนนี้ เสร็จสับภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
แมนจ้ะ
เราก็ กระทำการเปลี่ยนชุด
แมนไป
เปลี่ยน เสื้อผ้าอะไรเก็บ
พรุ่งนี้สู้ต่ออีกค่ะ
ของพรุ่งนี้สู้ต่ออีกนะคะ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์นะคะ
แมน
น้องเคที่
สิได้เป็นมือขวาแมนพี่หมี
จัง
สิได้มาซอยแหวกเขาในลิตนศาสตร์สามงานสี่งานจนว่าข้อแห้งไปแล้ว
<laughs> อีเถ่าสู่ตายเนาะ
อีดาวแบบสู่ตายแห้งแต่ลิตนศาสตร์แห้งสามสี่งานกัน
ตากฝนกับตาก
เออ
ทั้งแดดทั้งฝน
เจ้าอีเถ่าสุดฤทธิ์เด้ออีเถ่าเก่งคักเด้อ
ถึกแล้วบึกบึนค่ะ ไม่ไข้ด้วยนะคะ
เออ ยอมอีเถ่าบักคักเด้อมีสุดยอดเด้อมีหมีเด้อ
ขอบคุณน้องเมรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บชุดเก็บอย่างเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าไปพักผ่อนกันค่ะพี่น้องมื้ออื่นมาสู่กันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มีลาไปแล้วค่ะ พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ